เอา วีซ่าเบิดอายุแล้วบ่ ฮะ วีซ่าเบิดอายุแล้วบ่
ครับ
น้อยโพด หลวงตาว่า บ่ทันได้จ่อยเลย นี่ ผอมลงแล้วบ่ล่ะ ยัง ว้าย ผอมอยู่บ่ล่ะ
บ่ผอมครับ มีแต่เพิ่มอยู่ครับ
ผอมบ่
บ่ครับ
บ่ เอา แซ่บอยู่บ่กินข้าวล่ะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่เนาะ ฝากเด้อล่ะเด้อ สิกลับมื้อนี้บ่ล่ะ กลับมื้อนี้บ่ บ่
ยังบ่แน่ใจครับ
ฮะ
ที่จริงมื้อวานนี้ครับ
ฮะ
มื้อวานนี้เขาบ่ได้มารับครับ มื้อวานนี้เขาบ่ได้มารับครับผม
ที่จริงสิกลับมื้อวานนี้ครับ แต่ว่าเขาบ่ทันได้มารับครับ ว่าซั่น
อ๋อ
มื้อนี้ครับ
ถ้าหลวงตา เนาะ มาอยู่นำหลวงตา หลวงตาบ่ได้คุยนำ จังซี่นะล่ะ เด้อล่ะเด้อ หลวงตาจะว่าเว้ากับ ผอ. เพิ่น มื้ออันในหลวงเสด็จ พอดีเพิ่นมาไหว้หลวงตา มากราบหลวงตา ในหลวงเสด็จกลับแล้ว หลวงตาว่า ลูกหลานไปอยู่ด้วยก็ขยันหมั่นเพียร ตั้งจิตตั้งใจสร้างสมอบรมคุณงามความดี หลวงตาเลยเสียดาย อยากจะให้สัก 1 เดือนอย่างน้อย หลวงตาว่า เพื่อฝึกจิตฝึกใจเอาบุญใส่ใจให้มากๆ เพิ่นก็พิจารณาอยู่ <laughs> จังซี่นะ ผู้ตรวจราชการมาหลวงตาก็เว้า มาประชุมกันอยู่วัดที่เว้าให้ฟัง หลวงตาว่าท่านพิจารณาหน่อยนะว่า อยู่ในเรือนจำเป็น 5 ปี 6 ปีก็มี แล้วมาวัดทำไมอยู่น้อยเกินไป หลวงตาว่า นี่จักปีอยู่เรือนจำ
5 ปี 6 ครับ
ฮะ
5 ปี 6 ครับ
5 ปี
ครับ
6 เดือน
ครับ
ว้าย ก็ยังอยู่ได้อยู่หั่นเด้ซั่นน่ะ นี่จักนั่นล่ะ
ปี 9 ครับ
ฮะ
ปี 9 เดือน
ปี 9 เดือน
ครับ
นี่เท่าไหร่ล่ะ
4 ปี 6 เดือนครับ
4 ปี 6 เดือน
ครับผม
นี่เท่าไหร่ล่ะ
4 ปี 6 เดือนครับ
เท่ากัน ก็ยังอยู่ได้อยู่ หลวงตาว่า ก็ลูกหลานมาประพฤติปฏิบัติ ให้มันเป็นบุญนะ หลวงตาว่า พออยู่ในเรือนจำก็ดีอยู่ดอก เนาะ
บ่ดีแล้วครับ
แต่มันบ่ได้ค่อยสร้างบุญปานใด จั่งซี้นะล่ะ หลวงตาละเว้าอยู่ ยังว่าอย่าให้โอกาสลูกหลานเนี่ย หลวงตาว่านะ เพราะว่าคันโดนแน่บัดนี้บุญลูกหลานมันก็หลายขึ้นหลายขึ้น ในจิตในใจ มันก็สิค่อยดีไปตามระดับสะดวกล่ะ คันมีบุญจัดสรรให้ คนเฮามันยิ้มได้ล่ะ คันบาปจัดสรรนี่เป็นจั่งใดล่ะ เป็นจั่งใด คันบาปจัดสรรเป็นจั่งใด หน้าบูด เห็นบ่ ก็คือลูกหลานเฮ็ดมันนี่แหละล่ะ อันนั้นคือบาปจัดสรรนะ บัดนี้ให้โอกาสลูกหลานสร้างคุณงามความดี หลวงตาว่า มันก็ได้ประโยชน์ หลวงตาว่านะ เนาะ ในองค์พากันเฮ็ดการเฮ็ดงานแซวซ่าอยู่ หลวงตาว่า อยู่ในเรือนจำเฮ็ดหยังนี่ล่ะ
ก็มันมีเป็นกองงานไผกองงานมันครับ
ฮะ
มันมีเป็นกองงานผู้ใดกองงานมันครับ
บ่
ครับ มันก็มีช่างไม้ ช่างสี ซุมเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ก็มีนะ
เอาทั้งวัดก็ได้อยู่ ช่วงแรกๆ นะ มันเอามาอยู่ล่ะ เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดหยังจั่งซี้ เฮ็ดมา เฮ็ดอย่างดีได้เลย บ่แม่นขี้ร้ายเด้ เฮ็ดแบบขายได้เลยนั่นล่ะ เพิ่นเอามาถวายนั่นแหละ จั่งซี้นะหลวงตาว่า อันนี้มันได้ฟังธรรมะอยู่เรื่อยๆ แล้วเสริมจิตเสริมใจ อาหารใจนี่เลย คันเฮ็ดงานโดยขาดสตินั่น ได้แต่งานภายนอก ใจบ่ได้นะ มันเป็นแนวหั้นเด้ ได้แต่งานภายนอก ได้แต่งานกาย แต่จิตมันบ่ได้นะ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวเธอขี้คร้าน แม่นบ่ล่ะ มันเป็นจั่งใดเมื่อเธอขี้คร้าน แม่นบ่ จั่งซี้นะ อันนี้บาปเกิดในหั่น เฮ็ดงานอยู่ แต่เฮ็ดงานแต่หงุดหงิด เครียด ลางเทื่อ กูเบื่อ จั่งซี้นะล่ะ หลวงตาว่า ถ้ามาอยู่นำมันก็ได้ทำประโยชน์ แล้วก็ได้เป็นบุญของลูกของหลาน หลวงตาว่านั่น คันบุญเกิดเนี่ย เว้าย้ำๆ ย้ำซะเลย สะดวกเบิดซุอย่างชีวิต เด้อ ฝากไว้เด้อล่ะเด้อ เกี่ยวกับยาบ่ล่ะ
เกี่ยวกับยาครับ
แม่นเบิดบ่
ครับ
เซาซะล่ะ เด้อล่ะเด้อ
ครับ
มันบ่อันหั้นดอกล่ะ มีครอบครัวแล้วบ่ล่ะ
บ่มี
ยังบ่มีครับ
บ่ได้มี มีแล้วบ่ล่ะ
ยัง
นี่มีแล้วบ่
ยังครับ
นี่เด้
ยังครับ
ยัง อย่าเอาเถาะ
บ่เอาบ่ครับ
ฮะ
บ่ให้เอาบ่ครับ
บ่ต้องเอา จักหน่อยก็ตายจากกันซื่อๆ เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เฮาดีกว่า
ครับ
แล้วคันมีโอกาสหลวงตาว่าคันเรียบร้อยแล้วก็บวชแน่ล่ะ สั่งสมอบรมคุณงามความดี เดินโยกมนั่งภาวนา เตรียมตัวไว้ก่อนตายนี่นะล่ะ บ่มีผู้ใดไปนำเฮาเด้ อันนี้เฮา <coughs> คันเว้าตามหลักนี่หั่นน่ะ คันผิดกฎหมายน่ะ เมื่อเฮาเฮ็ดตามระเบียบเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็พ้นผิด แต่ว่าจิตของเฮาบ่ได้พ้นนี่ล่ะ
ใจมันคือฮ้อนแท้หลวงตา
นั่นแหละ ฮ้อนแต่ละเทื่อนี่คือนรกล่ะ คันตายเพราะจิตดวงนี้ไปนรกอีหลีนะ มนุสสเนริยโก โกรธยามใดก็ซ่าง เพิ่นเอิ้นว่ามนุสสเนริยโก ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจอยู่ในขุมนรก ถ้าตายเพราะจิตนี้ไปนรก อันนี้บ่ไว้หน้าไผเด้ หนึ่งคือหนึ่ง สองคือสอง เด้ กฎแห่งกรรมนี่แหละ จั่งซี้นะ คันผู้ใดโลภหลาย มนุสสเปโต ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตอยู่ในภพภูมิของเปรตอสุรกายนะ ถ้าตายเพราะจิตดวงนี้ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกาย เห็นบ่ บ่ไว้หน้าไผคือกันนี่ก็ดี ถ้าผู้ใดทำบาปด้วยความหลง เห็นบ่ มนุสสติรัจฉาโน ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจอยู่ในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉาน จิตนะ ถ้าตายเพราะจิตดวงนี้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ใช้กรรมซะก่อน จั่งซี้นะล่ะ เพราะฉะนั้นเฮ็ดผิดไป หลวงตาก็เลยเว้ากับเขาเจ้านะ ประชุมกันยามใดก็ตามหลวงตาบอก มนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตได้ คนไม่เคยมีความผิดหายากในโลก จั่งซี้นะล่ะ แต่ว่าหลวงตาเว้ากับพวกคุมประพฤติพวกอยู่ต่างๆ เพิ่นมาประชุมกัน สามารถแก้ไขได้ ให้โอกาส หลวงตาว่า สักวันหนึ่ง คนเราดีได้ จั่งซี้นะเด้อล่ะเด้อ ฝากทุกคนทุกคนนี่แหละ เซาอย่าไปเฮ็ด คันมีโอกาสแล้วบวชนั่นดีกว่าอะไร บวชแล้วก็เดินจงกรมนั่งภาวนา เอาบุญให้พ่อให้แม่ เพิ่นเป็นทุกข์นำเฮาพอแฮงแล้วอะไร พ่อแม่ยังอยู่ตั๊วล่ะ
ยัง
ยังอยู่บ่ล่ะ
ยังแต่แม่ครับ
นั่นแหละแฮงสำคัญเลย ยังอยู่บ่ล่ะ
ยังอยู่ครับ
เออ นั่นนี่ล่ะ
เสียหมดแล้วครับ
เสียหมดแล้ว เสียเฮาก็บวชแล้วเอาบุญให้เพิ่น อุทิศส่วนกุศลไปให้ จั่งซี้นะล่ะ คิดไปนะ อย่าไปคิดมีครอบมีครัว คำว่าครอบแปลว่าหยัง คือเอาซุ่มงวมหัวไว้นี่นะ หมดอิสรภาพ แม่นบ่ เคยขังไก่บ่
เคย
เห็นบ่ เขาขังหมูไว้ เป็นจั่งใด หมดอิสรภาพ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
สิยิ้มใส่ผู้ใดก็บ่ได้ คันมีเมียแล้ว แน่ เพิ่นสิว่าอีก จั่งซี้นะล่ะ หลวงตาว่าใช้ชีวิตของเฮาอยู่ผู้เดียวดีกว่า เอาบุญให้พ่อให้แม่ เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ดีกว่า เลี้ยงกายท่านต้องเลี้ยงใจด้วย เด้อ ฝากทุกคนเด้ จักปีแล้วนี่ก็ถามอีกแน่
อายุบ่ครับ 40 นะครับ
40 ล่ะ
ครับ
สมควรแล้วล่ะ <laughs> มัชฌิมวัยเลยนี่ โอ้ย มัน มัชฌิมวัยล่ะ คัน 50 ปีขึ้น 50 ปี ฮอด 50 ปีนะ ตั้งแต่เกิด 25 ปี ปฐมวัย วัยเบื้องต้น จักปีล่ะ
22 ครับ
42
22
22 ว้าย นี่เท่าไหร่
39 ปี 38 ปีครับ
เออ เห็นบ่ เกิดมาฮอด 25 ปี มันปฐมวัย วัยเบื้องต้นนะ ปฐมแปลว่าเบื้องต้น วัยแปลว่าเสื่อม บ่แม่นเจริญเด้ ปฐมวัยเสื่อมในเบื้องต้นของชีวิต บัดนี้ 26 ปีถึง 50 ปี มัชฌิมวัย นี่อยู่ในมัชฌิม อันนี้อยู่ในปฐมวัยอยู่เนาะ แม่นบ่ บ่ฮอด 25 แม่นบ่ เออ ปฐมวัยเด้นี่ เสื่อมในเบื้องต้นอยู่เดี๋ยวนี้ แต่สามนี่หั่น เสื่อมในท่ามกลางของชีวิต คัน 51 ปีขึ้นไปฮอดตาย ปัจฉิมวัยนะ เสื่อมในวาระสุดท้ายของชีวิต คำว่าวัย วัยนี่แปลว่าเสื่อม จื่อไว้เด้อล่ะเด้อ บ่แม่นเจริญเด้ นี่เสื่อมมา 40 ปีแล้ว อันนี้ 39 38 บ่ อันนี้ 22
ครับ
เห็นบ่ อย่าไปคิดเอาเมียนะ จื่อไว้นะ มีแต่ผู้จ่มมาทุกข์ให้หลวงตาฟัง บ่มีผู้ว่า โอ้ย ดีจังซั่น ดีจังซี้ บ่ค่อยมีล่ะ เดี๋ยวเมียป่วย เดี๋ยวผัวป่วย เดี๋ยวผัวจังซั่น เดี๋ยวเมียจังซี้ เห็นบ่ เข้าใจตัว อย่าไปคิดเอา เด้อ ฝากไว้ คันมีโอกาสแล้ว เอาบุญให้พ่อกับแม่มันหลายๆ เลย เพราะฉะนั้นหลวงตาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อล่ะเด้อ ผู้มันนี่คนหลายล่ะ เห็นบ่ เห็นมาอีกแล้ว เด้อ คันกราบกะลาครูบาอาจารย์เพิ่น ตั้งใจจบดี จะไปเฮ็ดอีกเด้อล่ะเด้อ ตั้งจิตตั้งใจจบดีแล้วบ่เฮ็ดล่ะ ผิดมาก็จบ อย่าไปเป็นทุกข์นำมัน จื่อไว้ คันสมมุติว่าคิดมาบ่สบายใจ ไม่สบายใจเนาะ ไม่สบาย เอาออกล่ะ วิธีเอาความบ่สบายออกจากใจนะ มันเอาออกได้ แต่ว่าใช้ปัญญาล่ะ ถ้าเห็นความไม่สบายใจเกิดปุ๊บดับปั๊บ เกิดปุ๊บดับปั๊บ เกิดปุ๊บดับปั๊บ บ่ทันได้โดนหายเองนะ ลดเบิดอีหลีนะ จังซี้นะ คันบ่สบายใจหรือเป็นทุกข์ใจเรื่องหยังก็ซ่างเอาออกล่ะ คันคิดพ้อบาปก็เอาบาปออก อย่าไปวุ่นวายนำมัน เพราะอดีตผ่านไปแล้ว จื่อไว้เด้อ อดีตผ่านไปแล้วจบแล้ว คือกันกับตัวเฮาอยู่ในเรือนจำแม่นบ่ เฮาก็ได้สร้างความดีอยู่ หลวงตาว่านะ ได้ฟังเทศน์ครูบาอาจารย์อยู่ตัว ได้ฟังอยู่บ่
ฟัง
ได้ฟังอยู่ ผู้ใดไปบ่อย ฮะ
มีอันโครงการสังกษาสมาธิอยู่ครับ
ฮะ
ก็มีโครงการสังกษาสมาธิอยู่ในหั้นครับ
อิหยังเกาะ
สังกษาสมาธิครับ
สมาธิ ดีหลายเลย แต่ว่าสมาธินั่งแม่นบ่
เรื่องนั่งเรื่องย่างนะครับ
นั่นแหละ เดินจงกรมนั่งภาวนาคือครูบาอาจารย์ปฏิบัติ แต่ว่านอกหั้นเอาไปใส่ละ ล้างถ้วยก็ล้างถ้วยเนาะ ล้างถ้วยเนาะ ล้างถ้วยเนาะ เบิ่งอยู่จังซี่บุญเกิดตลอด เห็นบ่ แปรงฟันก็แปรงฟันเนาะ แปรงฟันเนาะ แปรงฟันเนาะ บ้วนปากเนาะ แปรงฟันเนาะ บ้วนปากเนาะ ถ่ายหนักถ่ายเบา ถ่ายเนาะ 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 บุญเกิดได้เบิดซุอย่างนะ เคยล้างขี้ออกจากก้นบ่
เคย
ได้ภาวนาบ่
บ่
ว้าย มาสร้างเป็น ล้างขี้หนอ ล้างขี้หนอ คันมีสายสิญจน์ก็จับสายสิญจน์แล้วกดหนอ ล้างขี้ออกจากคนหนอ ล้างขี้ออกจากคนหนอ แล้วก็เก็บหนอ ลุกหนอ ลุกหนอ ตักหนอ เทรับหนอ หรือกดชักโครกหนอ บุญเกิดตลอดนะ เห็นบ่ คันเฮาศึกษาตัวนี้ได้ ชีวิตของเฮาบาปน้อยลงนะ บุญสิเกิดนะ ตลอดจังซี่นะ เอาส่ำนี้ซะก่อนเด้อล่ะเด้อ ฝากไว้ อย่าไปเอา อย่ามีครอบเท่าไหร่ คือซุ่มงุ้มหัวเลย สาธุ สาธุ ครูบาอาจารย์ให้ประโยคเก้าเบิ่งแยง โอ้ย หลวงตาเลยอิ่มใจนำเลย เอ้า ได้เงินหลวงพ่อใหญ่แล้วบ่ล่ะ อยู่ไส คันเว้าก็อยู่ไสล่ะ
นี่ครับหลวงตา
บ้านอยู่ข้างหลวงตานี่ครับ
โอ้ย จะแม่น นี่ หลวงพ่อใหญ่ล่ะ วัดพิษโสภาราม มองหลวงตาไปปฏิบัตินำเพิ่นนั่นล่ะ เด้อ ขนถุงใด ใส่บ่ได้แต่เป็นบุญนะ เข้าใจตัว สาธุ นั่นแหละเด้อ อ้วนบ่ <laughs> นั่นล่ะ สาธุ หลวงพ่อไปสักการะบูชานั่นแหละเด้อ นะ ผู้ใดสิมาบวชนะ หลวงตาก็มาแล้ว แล้วหั่น บวชฟรี บ่ได้ยากอีหยัง ก็คือเพิ่นมาบวช บวชง่ายๆ ล่ะ อยู่นี่บ่ได้ยากเลย เด้อ ไป สาธุ ลุกหนอ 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 เบิ่งจังซี่ล่ะล่ะ